Hello?
Peekaboo.
เนี่ยต้นดอกไม้กำลังงาม เอามานี่ลูกแล้ว เดี๋ยวแม่จะไปล้อมตรงนั้นอีกสักหน่อย เหล็กเหลืออยู่เนี่ย เอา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  ยังเฮ็ดสั้นบ่เนี่ย กิ้ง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  เอา เอา มาย่อง มาย่องติลูก โอ้ย สุดหล่อแม่ เอ้า สุดหล่อแม่เหรอเนี่ย สุดหล่อแม่เหรอ กระโดดเหยียบโทรศัพท์แม่ จอดมาเสาแตกเบิดหน้าจอ มัน มันแรงอ่ะเนาะ มันเฮ็ดหลายแตกหลายอะไรได้เป็นอันอันแก้วเนี่ย เป็นอีหยังเขาเอิ้นหยังเป็นคล้ายๆไอ้ กรอบ กรอบแก้วกับพลาสติกเนี่ย อย่างหนาก็ยังแตกอยู่เบิ่งมันดื้อคักบ่ ลางเที่ยเห็นแม่เล่นโทรศัพท์จั่งซี้เนาะ เขาเอามือมาอั่นมามาปัดออกหั้นนะ สนใจข้อยแหน่ สนใจข้อยแหน่ โอ้ย ฉลาดคือหยังนี่ได้หมา เขาเว้าบ่ได้ซื่อซื่อเขาฉลาด ทำอะไรอ่ะจอร์ด เขาเออ แอบด้วย แอบด้วย โอ้ยละนายอากาศวะ แดดวันใดก็ยังหนาวหนาวบ่แม่นหนาวธรรมดามันเย็นนะเย็นเย็น เย็นคัก สิเอาจั่งใดเทิงแดดเทิงเย็นข้อยละงึด ผักมันก็ใหญ่บ่เป็นแน่แน่เนี่ย บางอาทิตย์ที่แล้วนะเอาเอาคัก พอได้อันต้นไม้พอได้งอกเงยพอที่นี่มาสะงะอีกแล้ว มาหนาวมาชะงักมันอีกแล้ว นกสีสวยจังเลยจอร์จอยู่ต้นไม้จอร์จ สีสวยมาก ท้องแม่ก็ฮ้องจอกๆอยู่ท้องไหล กินอีหยังเนาะ พุ่นน่ะต้นมอน ต้นมอนปีกายนะค่อยตัดออกแล้วมันต้นใหญ่โพดมันติดสายไฟเขา ไปตัดออกเองค่อยเลยละ เอาเอาพูดอะไรมาดมหน่อย หอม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 กันหอมกัน หอมกันหอมกันหอมกัน มาดมหน้าแม่ให้หนัง มาดมหน้าแม่ให้หนัง มาดมแก้มกันให้นาง จะ หน่อกล้วยป่งยอดอยู่เด้อสองสองหน่อน่ะ หมากัดมันก็มันสิเป็นจั่งซั้นน่ะ